สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องตัวการันต์หรรษากันนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนะคะ เรามาดูคำไทยใช้ให้ถูกกันนะคะ นักเรียนคะคำที่คุณครูนำมาฝากไว้ในวันนี้ก็คือคำว่าผ้ากฐินนะคะ นักเรียน นักเรียนคิดว่าผ้ากฐินคำไหนเป็นคำที่เขียนถูกต้องคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ผ้ากฐินคำที่หนึ่งเป็นคำที่เขียนถูกต้องนะคะนักเรียน เราไปดูความหมายของคำว่าผ้ากฐินกันนะคะ ผ้ากฐินก็คือหมายถึงผ้าพิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่ภิกษุสงฆ์เฉพาะกฐินกาลนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนแล้ว นักเรียนจะสามารถบอกลักษณะของคำที่มีตัวการันต์ได้ สะกดคำที่มีตัวการันต์ได้ถูกต้องและเห็นความสำคัญของตัวการันต์ในภาษาไทยนะคะ นักเรียนคะเรามาดูตัวการันต์นะคะ ตัวการันต์ก็คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ด้านบนนะคะ เวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ ซึ่งตัวการันต์อาจอยู่กลางคำหรือท้ายคำก็ได้ เรามาดูตัวอย่างตัวคำที่มีตัวการันต์นะคะ คำว่าเล่นะคะนักเรียน หอหีบคือตัวการันต์นะคะนักเรียน เห็นไหมคะ พยัญชนะของเราตัวหอหีบคือตัวการันต์ค่ะ ส่วนไม้ทัณฑฆาตนะคะ คือเครื่องหมายที่มีไว้เพื่อค่าเสียงของพยัญชนะที่ไม่ต้องการออกเสียงนะคะ อ่าเรามาดูนะคะไม้ทัณฑฆาตคำว่าเล่ ไม้ทัณฑฆาตเราจะอยู่ข้างบนของตัวหอหีบนะคะนักเรียน เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่มีตัวการันต์กันนะคะนักเรียนคำแรกอ่านว่ากรรมพันธุ์นะคะ เห็นไหมคะนักเรียนคำว่ากรรมพันธุ์เราจะไม่ออกเสียงตัวที่เป็นทอทงสระอุ แล้วก็มีไม้ทัณฑฆาตนะคะคำต่อไปคำว่าคฤหาสน์ธรรมรงค์นพเคราะห์บริบูรณ์ ประดิษฐ์ ผลลัพธ์ ภาพยนตร์นะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่เราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูฝึกอ่านคำที่มีตัวการันต์อีกนะคะนักเรียนจากสไลด์นี้จะแตกต่างจากสไลด์ที่แล้วนะคะสไลด์ที่แล้ว ตัวการันต์จะอยู่ท้ายคำนะคะส่วนสไลด์นี้ตัวการันต์ของเราจะอยู่กลางคำนะคะอย่างเช่นคำว่าช็อก ก๊อปฟาร์ม คอนเสิร์ตเฟิร์นและฟิล์มนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะนักเรียนการอ่านคำที่มีตัวการันต์ไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะซึ่งตัวการันต์อาจอยู่กลางคำหรือท้ายคำก็ได้ค่ะ ค่ะคุณครูหวังว่าคลิปนี้เด็กๆจะได้รับความรู้กันนะคะ สวัสดีค่ะ